เจ๊ของเจ๊ของอยากกินกล้วยอยากกินกล้วย
ยายป๊อปไปเล่นที่อื่นพี่ไม่มีสมาธิ
ของอยากกินกล้วยอยากกินกล้วย อยากกินกล้วย
อี เอ๊ะ นี่มันลิงที่พี่โฟกซื้อให้เมื่อวันเกิดปีที่แล้วนี่คะ
ใช่สิชอบนี่ลิงน่ารัก ลิงน่ารักกว่าพี่ อยากกินกล้วยใช่
ป๊อปชอบเหรอ ถ้าชอบนะถ้าชอบลิงอย่างนี้เนี่ยวันเกิดปีนี้เดี๋ยวพี่โฟกซื้อลิงให้อีก
จริงปะซื้อปีนี้ปีหน้าปีนู้นแล้วก็ปีนู้นซื้อทุกปีเลยโอเคไหม
ซื้อทุกปีเล่นแต่ลิงลิงล้วนอย่างเดียวเลยค่ะ
เย้ ลิงไม่เดี๋ยวนะดูไปดูมาหน้าพี่โฟกเหมือนลิงเลยอะ โอ้ยพี่โฟกเล่นเก่งจังเลยสอนหนูเล่นบ้างสิ
ไม่ได้หรอกป๊อปดูสิ ป๊อปยังมือเล็กนิดเดียวเองเนี่ยเล่นได้ไงอะคะเอางี้เดี๋ยวพี่โฟกเล่นนะ แล้วป๊อปร้องโอเค
โอเคได้เลย
มา
เมฆดูสวยงาม เมื่อยามมองฟ้าฟ้าดูกว้างใหญ่เหมือนเก่า เมื่อยังเล็กแงนดูมือไขว่ คว้าเอา สูงจังอยากตัวโตสูง จ้องมองแสนนานพี่ชายคงเห็นยิ้มเดินมาใกล้แล้วอุ้ม ขี่คอจนเกือบสูงทันจ้องมองบนฟ้านั่นเอื้อมมือถึงจันทร์ จะเอาเป็นของเรา ครั้งโดนเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใคร เขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้าอันกว้างใหญ่ ฟ้าคงไกลไป พี่ชายที่แสนดี
เจ๊กคลอกเจ๊กคอกเจ๊กคอก เจ๊กคลอก พี่โฟกพี่โฟกเขาเป็นใครจำได้ไหม
จำไม่ได้
ทำไมจำไม่ได้อ่ะก็ตัวเองเป็นคนซื้อให้เขาไม่ใช่หรอ
ชอบเล่นกีตาร์ฮีโร่ไม่ใช่เหรอ
ใครบอกล่ะตุ๊กตาลิงตั้งหากน่ารักที่สุดเลย เจ๊กเขอเจ๊กเจี๊ย
พี่โฟก ป๊อป ป๊อปขอโทษ ป๊อปขอโทษที่ป๊อปพูดแรงไป
พี่ก็ขอโทษเหมือนกัน ที่ไม่ค่อยได้ดูแลป๊อป
พี่โฟกพี่โฟก ขอลิงน้อยขี่หลังหน่อยได้ป่ะคะ
ขี่หลังเหรอมาเลย
เย้ มาเลยมาขี่หลังหน่อย
เฮ้ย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 ให้ลิงขี่ไม่ให้ป๊อปขี่
ป๊อปนี่แหละลิง
ไม่ใช่ลิงมันกอริลลาแล้ว นี่ไม่ใช่ลิงตัวน้อยๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเลิกได้แล้ว
มันเลิกได้ด้วยเหรอ
เลิกขี่หลังเนี่ยนะ
เลิกรักพี่ชายตัวเองมันเลิกได้ด้วยเหรอ
เมื่อยามท้อใจ จ้องมองบนฟ้านึกตอนเป็นเด็กเล็กนั้น
พูดอย่างนี้เขาก็เขินนะ
ที่คอยจนเกือบสูญพันธุ์เอื้อมมือให้ถึงจันทร์บอกเอาไว้นาน พี่ชายที่แสนดี
สวัสดีครับป้าวีนา
อ้าวจ้าเอาสวัสดีจ้า
น้องพยาบาลก็หายไปไหนแล้วครับ
โอ้ยกลับไปกรุงเทพกันหมดแล้ว นี่แต่ก่อนเขาจะกลับนะเขาฝากจดหมายไว้ถึงพ่อละพินด้วยนี่อ่านซะ
ขอบคุณครับ
จ้า
ดิฉันชื่อวีนาอยากให้มาลัยไทยรัฐหาคู่ให้หน่อย
ว้าย อันนั้นของป้าเองไม่ใช่อุ้ยอันนี้จ้ะอันนี้แหมไม่น่ารู้ความลับอันนี้จ้า
ครับครับ
ไม่น่ารู้ความลับเราเลย
ถึงพี่ชาย
ก่อนที่แต่งกันเมื่อคืนจดไว้ให้ด้านหลังแล้วนะคะหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกจากน้องปีหนึ่ง
นี่ เมื่อเช้าเนี่ยวุ่นวายกันมากเลยลูกเพราะว่าน้องๆน่ะเขากลัวตกรถอุ้ยเก็บของกันแทบไม่ทันนี่ดีนะเนี่ยที่ไม่ได้ลืมอะไรกันไว้เลย นี่เช้าๆอย่างนี้พอละพินไปกินกาแฟปลาต้องโกกับป้าก่อนดีกว่านะ
ครับ
มาจ้ะ
ครับ
เพียงออแกกลับกรุงเทพแล้วบอกฉันด้วยนะ เอาเฮ้ยเพียงออแก เอา อย่าบอกนะว่า เฮียนกล้วยแน่กู
เพียงออกลับมาแล้วค่ะทุกคน
เป็นไงบ้างเพียงอออกค่ายสนุกว่ะ
สนุกมากๆเลยล่ะค่ะแต่ว่าอยู่กับเพื่อนๆที่เนี่ยสนุกกันเยอะเลย
เพื่อนหมายถึงพี่กับพี่หยองใช่ป่ะ
ก็หมายถึงทุกคนแล้วล่ะค่ะใช่ไหมจ๊ะเพื่อน
นี่เสียตัวเท่าลูกหมาทั้งเป็นมีปัญหาหัวใจ ใช่
เสียคนนี้ละดิแฟนน่ะใช่ไหม
เฮียว่าคนนั้นน่ารักกว่าอีกผมยาวอ่ะเห็นว่า
ไม่ใช่ นี่ อัวชอบคนนี้แองจี้
เพียงออ เพียงออ เป็นไงบ้างอะ
นายมาเฝ้าฉันแบบเนี้ย นายไม่กลัวแฟนว่าหรอ
แฟนเหรอ
เมฆดูสวยงาม เมื่อยามมองฟ้าฟ้าดูกว้างใหญ่เหมือนเก่า เมื่อยังเล็กแง้มดูมือไขว่ คว้าเอา สูงจังอยากตัวโต สูง จ้องมองแสนนานพี่ชายคงเห็นยิ้มเดินมาใกล้แล้วอุ้ม ขี่คอจนเกือบสูงทันจ้องมองบนฟ้านั่นเอื้อมมือถึง จันทร์ จะเอาเป็นของเรา ครั้งโดนเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใคร เขา สองพี่น้องเดิน